รีวิวเครื่องเล่น CD พกพา Walkman นะฮะ Sony Walkman พร้อมรีโมทตรงรุ่นนะฮะ ตัวนี้แถมรีโมทตรงรุ่นไปเลยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ทั้งรีโมททั้ง onboard นะฮะ ใช้งานได้ปกติ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะ ตัวนี้ใช้งานเป็น Audio Disc นะฮะ ทดสอบระบบวิทยุนะครับ
ให้ด้วยนะ
วิทยุคลื่นบ้านเรานะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ
เราไทยตีแชมเปี้ยนก็จ่ายค่าเข็มขัด นะครับไม่ได้ให้ฟรีๆนะแชมป์โลกที่เป็นแชมป์โลกต้องจ่ายค่าเข็มขัดซึ่งคนที่จ่ายให้โดยปกติก็จะเป็นผู้จัดการของมวยหรือไม่ก็โปรโมเตอร์ผู้จัด
นะฮะอันนี้ volume นะฮะ volume จากรีโมทนะฮะ ควบคุมได้ปกตินะฮะ
ทีนี้กรณีของศึกศึกชิงแชมป์ว่างไฟเนี่ยเขาทรายกับเอสเซนอลเนี่ย
เดี๋ยวทดสอบระบบ cd นะฮะ
มันมีการ เขาไม่ส่งเข็มขัดมาให้เลยในตอนนั้นคุณแชมป์บอกว่า
นะฮะ กดจากรีโมทได้เลยนะครับ
แอบ
อ่านแผ่นเร็วฮะ ตัวนี้อ่านได้ทุกแผ่นแผ่นลายก็อ่านนะฮะ แล้วเพิ่ม volume จากรีโมทนะฮะ หมุนตรงนี้นะ เพิ่ม นี่คือหมุนเพิ่ม volume ส่วนอันนี้ปุ่ม next เพลงนะฮะ stop แล้วก็ play แล้วก็ radio นะฮะ
ผมไม่ใช่แฟนคุณ
นะควบคุมรีโมทได้ปกตินะฮะ
อย่ามาลุ้นอย่ามาลุ้นหมายปองโสดอย่างผม
แล้วก็ควบคุมที่ตัวเครื่องได้ปกติ อันนี้เบสนะฮะเพิ่ม sound เบสได้
ไม่เคยแตะต้อง ไม่เคยจะมอง หญิงใดเท่าใน
นี่ volume นะ จากตัวเครื่องนะ
โลกา ยิ้มให้ผมทำไม
สภาพเครื่องใหม่นะฮะสวยนะครับ
อย่ามามา
ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ใช้ถ่านสองก้อนนะฮะ สอง เอ สองก้อนได้ปกติหมดนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ